มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีปีใหม่นี้วิ่งฟรีหรือเปล่าชมคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปมีข่าวดีมาฝากค่ะเราจะแจกเสื้อยืดรายการ My Way Thailand 10 รางวัลสำหรับคุณผู้ชมที่กดติดตามช่อง My Way Thailand เท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามช่อง My Way Thailand นะคะ และรอลุ้นว่าท่านใดจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อ My Way Thailand 10 รางวัลค่ะ
กนิกา My Way Thailand ค่ะ วันนี้มาพร้อมข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่สอบถามกันมาว่ามอเตอร์เวย์หมายเลข 81 จะเปิดให้บริการช่วงปีใหม่หรือเปล่า วันนี้มีข่าวดีมาฝากค่ะ เปิดนะคะตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2567 ค่ะ แต่จะเปิดกันจากนครปฐมถึงกาญจนบุรี ระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตร เพราะว่าช่วงต้นทางจากบางใหญ่ถึงนครปฐมอยู่ระหว่างการก่อสร้างยังก่อสร้างไม่เสร็จ ส่วนเรื่องของทางเข้าทางออกคุณผู้ชมก็สอบถามมาเยอะเหมือนกันเอาเป็นว่าวันนี้ชมคลิปของเราเดี๋ยวจะแนะนำเส้นทางให้ค่ะ วันนี้ทีมงานของเราออกจากกรุงเทพโดยใช้ถนนบรมราชชนนี จากนั้นเราก็ต่อถนนเพชรเกษมขับมาประมาณ 19 กิโลเมตร มุ่งหน้าจังหวัดนครปฐมเลยค่ะ คุณผู้ชมสังเกตช่วงขวามือจะผ่านโรงพยาบาลกรุงเทพ จากนั้นมองไปด้านหน้าก็จะเห็นโรงพยาบาลสินแพทย์ชิดขวาเลยนะคะ ตามป้ายเขียวๆที่เห็นตรงนี้เลยค่ะกำแพงแสนสุพรรณบุรีไปตามป้ายนี้เลยนะคะ ขับต่อประมาณ 7 กิโลเมตร ก็จะถึงทางเข้าบริเวณด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมแนวเส้นทางจากบริเวณถนนเพชรเกษมฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลกรุงเทพตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาตามแนวเส้นทางนี้เลยค่ะ ขับรถตามคันหน้าไปเรื่อยๆ กลับรถนิดนึงแล้วค่อยไปเลี้ยวตรงนี้ตามข้างหน้าเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางหลวง 3524 นะคะ เราใช้ไปประมาณสัก 1 กิโลเมตร แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 321 ถนนมาลัยแมนค่ะ คุณผู้ชมสังเกตป้ายซ้ายมืออำเภอกำแพงแสน สุพรรณบุรีป้าย 321 ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตามป้ายนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปซ้ายตามป้ายข้างหน้าเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยค่ะ เข้าทางหลวงหมายเลข 321 ถนนมาลัยแมนนะคะ จากตรงนี้ขับไปประมาณ 6 กิโลเมตร ก็จะถึงบริเวณทางเข้า แถวแถวด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางต่ออีก 6 กิโลเมตรค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เรามาถ่ายกันช่วงต้นเดือนธันวาคม แต่ใกล้ๆปลายปีที่เขาจะมีการเปิดให้บริการ แน่นอนว่าเดี๋ยวจะต้องมีป้ายแนะนำมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 ว่าจะต้องผ่านเส้นทางนี้นะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นป้ายเพราะว่ายังเป็นช่วงต้นเดือนอยู่ค่ะ ผ่านตลาดนัดเครื่องบินค่ะ ข้างบนเรานี่ก็คือมอเตอร์เวย์นะคะ ตอนนี้เราขับลอดมอเตอร์เวย์ ด้านหน้าขวามือสีม่วงๆนั่นก็จะเป็นสำนักงานขนส่งจังหวัดนครปฐมค่ะ จากทางหลวงหมายเลข 321 เราขับมาประมาณ 6 กิโลเมตรกับอีก 200 เมตร คุณผู้ชมสังเกตด้านบนตอนนี้ยังมีผ้าคลุมป้ายอยู่นะคะ บอกทางหลวงหมายเลข 81 แต่ว่าเดี๋ยววันจริงๆก็จะเอาผ้าตรงนี้ออกแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่มอเตอร์เวย์กันแล้วค่ะ นี่คือเส้นทางที่เราจะได้ใช้กันช่วงเทศกาลปีใหม่เริ่มวันที่ 28 ธันวาคม 2566 ค่ะ คือหลังเที่ยงคืนของวันที่ 27 ใช้ได้เลย ขับมาตามเส้นทางนี้เลยนะคะ ขับ 2 ฝั่งเลยค่ะ ให้บริการทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก มอเตอร์เวย์สายนี้ถ้านับจากต้นทางจากบางใหญ่ถึงนครปฐมจะเป็นทิศทางละ 3 ช่องจราจร คือรวมแล้วเป็น 6 ช่องจราจร แต่จากนครปฐมถึงกาญจนบุรีที่จะเปิดให้บริการช่วงเทศกาลปีใหม่ จะเป็นฝั่งละ 2 ช่องจราจรนะคะ คือรวมกันแล้วเป็น 4 ช่องจราจร เปิดทั้งขาเข้าและขาออกค่ะ วันที่เรามาถ่ายทำรายการคุณผู้ชมอาจจะสังเกตว่ายังมีเป็น barrier สีส้มกั้นอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าด้านหน้าของเรานี่เป็นพื้นที่ก่อสร้างด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกนะคะ เป็นส่วนของงานระบบค่ะ ซึ่งงานด่านตอนนี้ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ แต่การเปิดให้บริการชั่วคราวช่วงเทศกาลปีใหม่เราก็สามารถใช้เส้นทางบริเวณนี้วิ่งผ่านด่านไปได้ค่ะ ย้ำนะคะว่าเรามาถ่ายทำประมาณช่วงต้นเดือนธันวาคม 2566 ค่ะ แต่จะเปิดให้บริการชั่วคราวจริงๆ คือเริ่ม 28 ธันวาคม 2566 ค่ะ เมื่อสักครู่ผ่านบริเวณด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกเราก็จะขึ้นทางยกระดับตรงนี้ก่อนค่ะ เพื่อวนเข้าสู่มอเตอร์เวย์มุ่งหน้าทิศทางกาญจนบุรีค่ะ บริเวณด่านทุกด่านจะเป็นลักษณะของต่างระดับแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะรับรถเข้าออกด่าน พอวนลงมาเราก็จะเริ่มเข้าสู่เส้นทางสายหลักของมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 แล้วค่ะ บริเวณซ้ายขวาของเราจะเป็นพื้นที่ก่อสร้างสถานที่บริการทางหลวงนครปฐมค่ะ รูปแบบที่พักริมทางขนาดกลางซึ่งจะเริ่มก่อสร้างปี 2567 ค่ะ มอเตอร์เวย์สายนี้จะมี 3 จุดคือที่นครชัยศรี นครปฐม และที่ท่ามะกา ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2566 คุณผู้ชมก็จะใช้เส้นทางนี้กันเลยนะคะ จนถึงวันที่ 3 มกราคม 2567 ค่ะ จากป้ายเมื่อสักครู่คือท่ามะกาอีก 38 กิโลเมตร มอเตอร์เวย์สายนี้มี 8 ด่านนะคะ ช่วงเทศกาลเราจะวิ่งช่วงระหว่างด่านนครปฐมตะวันตก ไปออกที่ด่านกาญจนบุรี จริงๆจะมีอีก 2 ด่านอยู่ระหว่างกลาง คือด่านท่ามะกาและด่านท่าม่วง แต่ช่วงเทศกาลจะไม่ได้เปิดให้เข้าออกนะคะ เทศกาลที่จะถึงนี้จะเข้าออกได้แค่บริเวณด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก และปลายทางคือด่านกาญจนบุรี หรือถ้าจะเข้าจากต้นทางด่านกาญจนบุรี ก็มาออกที่ปลายทางด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก เชื่อมต่อกับถนนมาลัยแมน 321 เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ส่วนบริเวณซ้ายขวาของเราจะเป็นพื้นที่ก่อสร้างจุดพักรถท่ามะกาค่ะ ปี 2567 ก็จะเริ่มก่อสร้าง บริเวณด้านหน้าเราก็น่าจะเป็นจุดที่จะมีการติดตั้งห้องน้ำชั่วคราวไว้บริการประชาชนช่วงเทศกาลค่ะ ด้านหน้าเราก็กำลังเคลียร์พื้นที่นะคะ จะเป็นจุดให้บริการประชาชน แล้วก็ติดตั้งห้องน้ำชั่วคราวสำหรับบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ ป้ายที่เห็น 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือกรณีเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี 2568 นะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการเต็มรูปแบบ เพราะฉะนั้นจำกัดความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ สำหรับรถที่ได้รับอนุญาตย้ำว่าเป็นรถยนต์ 4 ล้อเท่านั้น เช่นรถเก๋ง รถกระบะ และรถตู้ค่ะ ด้านหน้าเราอนาคตถ้ามีการเปิดให้บริการเต็มรูปแบบ ถ้าจะออกด่านท่าม่วงก็จะมีป้ายบอกทางออก 2 กิโลเมตรค่ะ แต่ย้ำว่าเทศกาลเราออกไม่ได้นะคะ เราต้องไปออกที่ปลายทางกาญจนบุรีเลยค่ะ ให้คุณผู้ชมเห็นว่าระบบป้ายต่างๆเขาก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีส่วนใหญ่การก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จค่ะ คืองานถนนงานสะพานต่างๆแล้วเสร็จระบบป้ายต่างๆก็แล้วเสร็จ ปัจจุบันที่ยังเหลือก็จะเป็นการก่อสร้างงานระบบก็คือการก่อสร้างด่าน ระบบอำนวยความปลอดภัยต่างๆ เราก็ตรงไปกาญจนบุรีอย่างเดียวเลยค่ะ ตรงไปตามป้ายกาญจนบุรีอีก 27 กิโลเมตรค่ะ ระยะทางจากด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกถึงด่านกาญจนบุรีประมาณ 50 กิโลเมตร เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 25 นาทีค่ะ แต่ถ้าเปิดให้บริการเต็มรูปแบบปี 2568 จากต้นทางบางใหญ่ ถึงปลายทางกาญจนบุรี 96 กิโลเมตร จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาที แต่ถ้าใช้ทางหลวงแผ่นดินรวมเวลารถติดด้วยก็จะประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นเซฟเวลาได้เยอะเลยค่ะ ถ้ามอเตอร์เวย์สายนี้เปิด ช่วงนี้วิวทิวทัศน์สวยนะคะ เราจะเห็นภูเขา ช่วงไหนที่อากาศดีๆ ท้องฟ้าโปร่งๆ นี่ภูเขาบริเวณนี้มองไปจะสวยงามมากเลยค่ะ เราเคยถ่ายทำคลิปบริเวณนี้หลายรอบแล้ว แล้วก็วิวสวยจริงๆ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปออกปลายทางบริเวณด่านกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งจะไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 324 บริเวณกิโลเมตรที่ 8+400 ค่ะ ระหว่างทางมีนกเยอะจริงๆค่ะ ด้านหน้าเราเห็นป้ายบอกทางออก 700 เมตร ทางออกที่ว่าก็คือถ้าเราเข้าด่าน ถ้ามีด่านเปิดให้บริการแล้ว ทางออกก็คือสามารถออกไปเชื่อมต่อกับเส้นทาง 324 กาญจนบุรีพนมทวนค่ะ ด่านเก็บค่าผ่านทางอีก 300 เมตร ช่วงนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะ นี่เป็นบริเวณพื้นที่ก่อสร้างด่านกาญจนบุรีค่ะ แต่ช่วงเทศกาลเราก็สามารถใช้เส้นทางบริเวณนี้ผ่านการก่อสร้างด่านไปได้ พอออกจากด่านก็ไปได้2ทางนะคะซ้ายทางขวาทางฝั่งซ้ายถ้าไปกาญจนบุรีห่างจากด่านประมาณ10กิโลเมตรค่ะถ้าไปอำเภอไทรโยคห่างประมาณ57กิโลเมตรไปอำเภอศรีสวัสดิ์132กิโลเมตรไปอำเภอทองผาภูมิ151กิโลเมตรไปอำเภอสังขละบุรี222กิโลเมตรและไปด่านชายแดนบ้านพุน้ำร้อนประมาณ85กิโลเมตรค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมออกจากด่านแล้วจะไปด้านขวาก็จะสามารถไปอำเภอพนมทวนได้ระยะทางประมาณ16กิโลเมตรจากบริเวณด่านนะคะหรือจะไปอำเภออู่ทอง52กิโลเมตรและอำเภอเมืองสุพรรณบุรีประมาณ85กิโลเมตรค่ะ
นี่เป็นทิศทางจากนครปฐมไปกาญจนบุรีนะคะส่วนทิศทางจากกาญจนบุรีมาออกที่นครปฐมก็เหมือนกันค่ะก็เข้าบริเวณจุดที่เราออกเมื่อสักครู่นี้แหละแล้วก็มาออกที่นครปฐม
นี่คือภาพบรรยากาศแนวเส้นทางที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะเตรียมตัวออกเดินทางกันได้ค่ะถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้คนได้ชมกันเยอะๆรวมถึงขอกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยการกดติดตามช่อง My Way Thailand ด้วยค่ะ